ขอเชิญร่วมงานมาฆปูรมีศรีสระแก้วและงานมาฆบูชาอาเซียนระหว่างไทยกัมพูชาประจำปี 2558 วันพุธที่ 4 มีนาคมนี้ณบริเวณปราสาทสะดกก๊อกถมอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
ชมขบวนแห่และนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของชาวอำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว และจังหวัดบันเตียเมียนเจย ประเทศกัมพูชา ร่วมกิจกรรมเวียนเทียนเนื่องในวันมาฆบูชา รอบปราสาทสะดกก๊อกธม
ชมการแสดงแสงสีเสียงมหามาคฤกษ์เบิกฟ้าสารศรัทธาเป็นหนึ่งเดียวที่ยิ่งใหญ่สวยงาม
ชมนิทรรศการและผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาจังหวัดสระแก้ว รากฐานวัฒนธรรมของดีบ้านฉัน 4 มีนาคมนี้ในงานมาฆปูรมีศรีสระแก้ว และงานมาฆบูชาอาเซียน ระหว่างไทยกัมพูชา ณ บริเวณปราสาทสะดกก๊อกธม อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว